ก็เรามาเริ่มเปิดกาชากันเลยครับ เกมนี้ สำหรับเล็กน้อยไป จะได้น้องมาหรือไม่ อีกเรื่องนึง เชิญ ไอเกมบังนะโอเคนะ อันนี้โลแรกนะ โลแรกไปแล้ว
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
ไม่มีตัวใหม่ อ่ะตัวต่อมาไปครับ จัดไปจักเหลือกี่เพชรดิวันนี้ มันต้องออกแล้ว ต้องออกแล้ว
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
โอ้โห กาชา
私がすぐに駆けつけますよ。
สมเป็นกาชา ไปครับ เราจะยอมแพ้ไม่ได้เราจะเปิดเรื่อยๆ เฮ้ยอันนี้มีม่วงอันนั้นมาแปลว่าต้องมีอะไรนะจะน้องอีไป อิสนะ โนเลนนะ ขออย่าออกเลนขอร้องอย่างเดียวอย่าออกเลนเลย
試練が怖い時。
ได้กี่โลนะต้องเปิดกิโล
ごきげんよう。
มาครับ อุ้ยอยู่แบบ
今頃だと予測して
ออกเลนได้ตัวดีเถอะนะก็ได้ฮิบิกิมาเลย
待ってた。先生が。会えて嬉しい、
มาเลยมาฮิบิกิ
先生。
มาเลยฮิบิกิ
ミレニアムの力を先生に見せてあげる。
อ่ะเปิดจะโลนึงแล้วกันพอ ประมาณเราไม่ต้องอะไรบ้างละไหนๆละ ขาวสะอาด ขาวสะอาด ขาวสะอาดที่ไม่มีตัวอีเวนต์เล่น
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
ได้ตัวอีเวนต์อยู่หนึ่งตัว แต่น้องก็
はじめまして。
เอ้าเสียงช็อตเดี๋ยววะ